เข้าสู่ทางธรรม ไม่รู้หรอกว่าคุณแม่ ฟังอยู่ด้วยนะจ๊ะก็เลยว่า เสียดายเนาะเพราะว่าตั้งแต่แม่ปฏิบัติมาแม่ก็ยังไม่มีใคร มาถามหลังจากบวชแล้วมาถามข้อคิดมาถามหลักที่จะ ดำเนินเพราะว่าการบวชน้อยเนี่ยการสละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเนี่ยมันแค่7 วันอย่างเงี้ยค่ะ มันแค่7 วันก็เลยว่ายายแจ้ก็เลยเสียดายเพราะอย่างไรยายแจ้ก็เป็นยายอีกคนนึงแล้วคุณยาย ให้ทายาทเชื้อสายก็นั่งอยู่กับพวกหนูแล้ว แต่นี้คุณยายแจ้คุณยายทางธรรมก็เข้ามาเป็นคุณยายทางโลก ยายก็พวกหนูเลยโชคดีมียาย2 ยายแล้วนะเนี่ย คุณยายนั้นก็บวชคุณยายนี่ก็บวชแหมไอ้2 คนนี้มันบุญหลายเด้อ จ้า เอาเป็นอันว่า ก็ลูกหลานโทรมาหลังจาก กล่าวคำขอบวชรับอุโบสถศีลแล้วจากพระคุณเจ้าแล้วแล้วก็มาอยู่ภาวนาพอดีสถานที่ภาวนาก็เป็นสถานที่ที่พระธรรมจัดให้เหลือเชื่อวันนี้เพราะว่าในประเทศไทยก็ไม่ได้ปรามาสนะที่จะเป็นอิสระขนาดนี้ไม่มีไปลองไปหาเราจะไม่มีค่ะไม่มีใครทำจ้ะแล้วก็แสดงว่าพระธรรมจัดให้ เพราะฉะนั้น7 วันนี้พวกหนู มีโอกาสอยู่กับพระธรรมได้เต็มๆอย่างที่ใหญ่ขึ้นต้นมาตั้งแต่แรกค่ะ7 วันนี้โกยนะโกยเอาสมบัติพระพุทธเจ้านะ ถือว่าที่ผ่านมา จนอายุ20 กว่าจนจะ30อยู่คนบางคนก็ใกล้จะ30เนี่ยก็เป็นคนของโลกเป็นคนของธรรมชาติเป็นคนของ ที่ว่า ของสมมุติอ่ะ เวลานี้ เราก็เลยจะเอาจิตดวงนี้ ให้มันโกยเอาสมบัติพระพุทธเจ้าเข้าไปเก็บไว้ จ้ะเข้าไปเก็บไว้ในที่เดียวกันนี่แหละ จ้ะแล้วสมบัติพระเจ้าเธอเมื่อได้แล้วมันได้เลย แล้วมันเข้าไปสู่จิตแล้วมันอยู่เลย มันไม่ออกไม่มีใครเอามันออกได้ จ้ะเพราะนั้นเหมือนกับว่าเข้าใจแล้วนั่นแหละค่ะพอเข้าใจแล้วมันก็เข้าไปหาจิตพอเข้าไปหาจิตจิตเป็นธาตุรู้ ธาตุรู้ถ้ามันยังไม่ตายมันก็เก็บไว้อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ถ้ามันตายแล้วมันยังตามไปอีกเลยค่ะ ถ้าเป็นภาคปฏิบัตินี่ ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราเข้าใจตอนเรามีชีวิต แล้วมันเข้าใจมันเข้าไปหาจิตแต่เราพอดีเราตายอย่างนี้สมมติว่าความตายเกิดขึ้น สมบัติที่ได้7 วันเนี้ย ไปเกิดใหม่มันตามไปท่านถึงบอกว่าการปฏิบัติบูชาไม่หมดเป็นตามไป ตามจิตไปจิตเกิดใหม่ก็ตามไป แต่อามิสบูชา ใช้หมดในชาตินี้ด้วยซ้ำ แต่บางคนทำเยอะก็ตามไปชาติหน้าเหมือนกัน แต่หมดเป็น อามิสบูชาหมดเป็น แต่ปฏิบัติบูชาหมดไม่เป็น ถึงเราทำได้แค่นี้ก็แค่นี้เพราะนั้น7 วันยายก็เลยให้พวกหนูเอาเต็มที่ เพราะว่าสมบัติพระเจ้าไม่มีขาย ไม่มีใครขาย ไม่มีบริษัทขาย มีเงินกี่พันล้านก็ไม่มีใครขายเพราะมันไม่มีจะขาย ค่ะ เพราะมันไม่มือของสมมติ ของสมมติมีขายมึงอยากได้อะไรมั่งในโลกใบนี้จรวดอพอลโล ขีเป็นอาวุธฆ่าคนได้ทีเป็นหมื่นก็มีขาย เครื่องบิน เอฟเส้นอะไรก็ไม่รู้ละไอ้ที่มันบินหัวของเนื้ออากาศ ฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้ก็มีขาย กี่สิบล้านก็มีขาย มันผลิตออกจากปัญญามนุษย์ อันนี้เป็นโลกของมนุษย์เห็นหรือยังอ่ะ ทั้งที่ประเทศไทยเราก็ไม่รบกวนใครไม่เอาของใคร ไม่เบียดเบียนใครไม่เคยไปคิดจะลุกลานใครแต่มันก็มาจากลุกลานเรา เห็นหรือยังอ่ะลูกหลานโลกนี้ป่วนไหมโลกนี้เป็นโลกที่มนุษย์ที่มาอยู่ในโลกเนี่ยมันมีระดับจิตต่างกัน ระดับจิตที่เป็นธรรมชาติล้วนๆมันเลยโลภมันเลยโกรธมันเลยหลงมันเลยตะกะ มันเลยหาเรื่อง แล้วคนของมันก็ตายไม่รู้เท่าไหร่ แล้วคนของเราก็ต้องแค่ปกป้องกันก็ต้องมาตายเหมือนกันอันนี้ยายพูดถึงก็เป็นประโยชน์มหาศาลนะลูกหลานต้องเอาไปพิจารณาว่าการมาเกิดมันเป็นแบบนี้ ที่พูดถึงนี่พระธรรมพาพูดไปนะ ให้ลูกหลานไปพิจารณาว่ายังอยากเกิดอยู่ไหม ยังอยากจะมีชีวิตมาเวียนว่ายตายเกิดอีกไหม คนมันมีอำนาจขนาดนั้นมีเงินมหาศาลขนาดนั้นมันยังไม่รู้จักพอมันก็ยังจะหาเอาสมบัติไปเข้าสู่ตัวมันอีกตระกูลมันอีกเข้าไปสู่ประเทศมันอีกทั้งที่ประเทศก็แบ่งไปแบ่งกันไปแบ่งกันมาแล้วเอาต่างคนต่างมีของตัวของตนแล้ว มันก็จะมาเอาอันนี้ยายยกตัวอย่างให้ฟังว่าเห็นไหมว่าโลกมันดุ มันจิตใจมนุษย์มันโหดเหี้ยมมันตะกะมันโลภพระพุทธเจ้าว่าโลภโลภ โลภก็คือตัณหา ต้องฆ่าตัณหาฆ่าตัณหาก็ไม่มีความโลภ ดูที่ลูกหลานวันนี้สมบัติที่พวกหนู7 วันนี้ฆ่าตัณหาให้ได้นะ ความทะเยอทะยานอยากต้องการแต่พอเพียงแต่ตามกำลังแต่ตามกำหนดแต่ตามสุจริต ทำเอาเฉพาะสุจริตมันก็ไม่ใช่ตัณหาก็ไม่ใช่โลภเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่จะต้องหาสมบัติ สิ่งของเสบียงไว้เลี้ยงชีวิตเนี่ย แล้วไงนี่ขณะเดียวกันก็อย่าปล่อยปละละเลย ถึงออกไปอยู่ทางโลก ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เก็บเอาสมบัติพระพุทธเจ้าไม่ได้เก็บเอาได้ นี่ไงพอถึงวันพระพระไหนก็มันก็ตั้งปามานาตนสิทุกวันพระฉันจะเป็นลูกพุทธเจ้าหนึ่งครั้งหนึ่งวัน เดือนนึงมีวันพระ4 วัน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อธิษฐานสิ ทุกวันพระเราจะเป็นผู้ถือศีลแปดแล้วโว้ยเราจะเป็นลูกพระเจ้า1 วันแล้วโว้ย อีก26 วันเป็นลูกมารโว้ย กูให้ขนาดนึงละมารน่ะมารเอาไป26 วันเลยอ่ะ เดือนนึงมี30 วันน่ะ ทีนี้ก็เอา4 วันกูจะถวายกูจะเป็นลูกพระพุทธเจ้าอ่ะกูรู้ความจริงแล้วอ่ะ กูมาเป็นลูกพระเจ้า7กูมาเป็นลูกพระพุทธเจ้า7 วันแล้วเนี่ยเต็มเต็มแล้วเนี่ยต่อไปกูจะเป็นลูกพระเจ้าครั้งละวันต่อ4 วันต่อ1 เดือน มึงมีปัญหาไหมกิเลส อวิชชา กูจะพามึงสร้าง สมบัติสู่ใจมึงมึงจะได้เสวยสุข สมมติทุกจะเข้ามา 10% มึงก็จะเหลือแค่ 7% อีก 3% บุญนี้ไงบุญที่เป็นลูกพระเจ้าคุ้มครองมึงไว้ไง คุมมึงไว้ไงช่วยมึงไว้ไงไม่งั้นมึงมา 10% มึงเต็มมึงเต็มเต็มเลย 10% อ่ะกรรมอ่ะทุกข์อ่ะ แต่ถ้ากูพามึงปฏิบัติแบบเนี้ย กรรมเข้ามา 10% น่ะเหลือแค่ 7% เองนะโว้ย กูจะสะสมโว้ย เห็นพูดกับจิตแบบเนี้ยถ้าวันไหนจะถือศีลทุกวันพระมีนะมีข้าราชการระดับชั้นผู้จะบริหารโรงเรียนเลยล่ะจะพร้อมที่จะเป็นผู้อำนวยการนั่นแหละแต่ท่านก็เพียร เพียรแค่จะช่วยมารดาช่วยบิดา ที่บิดาไป ล่วงลับไปแล้วก็กลัวบิดาจะไปในทางไม่ดีอยากจะรู้ว่าบิดาไปอยู่ไหน ทำยังไงถึงอยากจะเห็นว่าบิดาไปตก ไปอยู่สวรรค์ไหนชั้นไหนหรือวิมานไหนในสามแดน ยายแจ้กันเลยนำให้เขาเป็นลูกพุทธเจ้า3 วัน 7 วัน นะแล้วก็อธิษฐานขอให้ได้พบเขาได้พบอ่ะลูก แล้วเขาเป็นครูวิทยาศาสตร์ด้วยนะแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันถ้าไม่เห็นกับ ประจักษ์กับมันมันไม่ฟังนะไอ้จิตที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยครูวิทยาศาสตร์นะจะบอกให้ เห็นละสิพอถือศีลจริงๆวิญญาณพ่อมาละสิมาบอกหมดเลย แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาเขาก็เห็นค่าของการถือศีล จากนั้นมาไม่ต่ำกว่า4 ปี 5 ปีประมาณนี้ยายก็ไม่แน่ใจหรอกทีนี้ เขาไม่เคยถึงละศีลแปดทุกวันพระ ทุกวันนี้เขาก็ทำถือศีลแปดทุกวันพระ เขาก็เห็นคุณค่า นี่คือเรื่องจริงที่ผ่านมาในชีวิต ที่เขามาถามยาย ว่าเขาอยากเห็นวิญญาณพ่อ พ่อมาหาจริงๆ แต่ต้องถือศีลแปด จ้ะ แล้วไปอุทิศส่วนบุญเหมือนกันถ้าเราอยู่ในศีลแปดอุทิศถึงง่ายเลยค่ะถึงสบายเลยเพราะปฏิบัติ แต่ถ้าเอาข้าวหนมนมเนยไปใส่วัดใส่บาตรใส่พกใส่สร้างโบสถ์สร้างวิหารก็เป็นอามิสบูชาก็อาจจะกำลังส่งไม่พอเพราะว่าสูงไปก็ไม่ถึงต่ำไปก็ไม่สูงก็ไม่ถึงรู้ซะด้วย วิญญาณอยู่สูงไปก็ไม่ ต้องรับส่วนบุญเวลาวิญญาณอยู่ต่ำไปก็เขาก็ไม่ให้รับเลยไปลอยคออยู่รอคนทำนู่นไม่ใช่ธรรมดานะ การจะส่งบุญไปให้ผู้ล่วงลับเนี่ย เพราะนั้นถ้าปฏิบัติบูชาปะนี่ อย่างที่พวกหนูกำลังจะบวชให้แม่อยู่เนี่ยถึงบัดนี้เพราะอะไรมันเป็นการปฏิบัติบูชา มันเอากายวาจาใจ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเข้ามาอยู่ในธรรม มันเลยจะถึง นี่แหละเขาเรียกปฏิบัติบูชา ต่อไปข้างหน้า ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ เสียสละ4 วัน เป็นลูกพระเจ้าซะ4 วันไม่ใช่ได้เฉพาะแม่ พ่อปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วได้กับตัวเอง โอ้ได้มาหาคุ้มค่าเลย แต่ถ้าเข้ามาต้องมีหลักดำเนินนี่แหละมันหลักดำเนินถามแม่ตาเอา ถามแม่วาสนาเอายายไม่พูดหรอกวันนี้ยายพูดแต่เรื่องหลักข้อคิดข้อดำเนิน ให้รู้ว่าการเข้ามาบวชแล้วการเข้ามา เป็นลูกพระเจ้าแล้วเนี่ยให้รีบโกยเอาสมบัติซะเพราะขณะที่เป็นลูกเนี่ยขอพ่อย่อมให้โว้ยลูกหลานรู้มั่งไหม ขออะไรพ่อก็ลูกกูมันจะเอา แล้วท่านให้เพราะเรามาเป็นลูกท่านแล้วก็เรากล่าวคำขอบวชเป็นเพราะท่านรับไว้แล้วนี่ว่าอุบาสิกาไหม อุบาสิกาท่านรับแล้วเนี่ยพุทธบริษัทสี่คือ1 ใน 4คืออุบาสิกา เพราะนั้นอุบาสิกาท่านรับให้เป็นลูกเรียบร้อยแล้ว พวกหนูไปบวชกล่าวคำขอบวชเป็นอุบาสิกามาเรียบร้อยแล้วหนูเป็นลูกพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีแต่ภาวนาขอสมบัติ ขอได้ ไม่ใช่ขี้ขอ ขอสมบัตินี้ก็คือ พระเจ้าก็แนะนำว่าทำยังไงพ่อจะให้ บริกรรมพุทโธพุทโธทุกครั้งตลอด24 ชั่วโมงถ้าว่างจากบริกรรมพุทโธก็อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันมันกำลังอาบน้ำก็อยู่กับปัจจุบันนะ ถ้าไม่รู้ว่ายืนกินยืนเดินยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายให้มีสติอยู่กับเหตุนั้นๆนั่นล่ะค่ะสมบัติพระเจ้าจะไหลมาเทมาแล้วพอเสร็จปุ๊บดูพุทโธพุทโธพุทโธทันที แหละถ้าเป็นไปได้ก็ กำหนด พิจารณา ร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ กำหนดนึกภาพไปจ้ะนึกภาพไปว่าวัยเด็กเป็นอย่างนี้วัยทารกอย่างนี้วัยเด็กอย่างนี้วัยรุ่นอย่างนี้วัยกลางคนอย่างนี้ วัยชราวัยแก่อย่างนี้วัยชราอย่างนี้วัยตายอย่างนี้ แล้วก็วันที่สุดวัยที่เขาเอาขึ้นเมรุแล้วก็เหลือแต่วัยกระดูกแล้วก็แต่วัยเอาไปลอยอังคารกำหนดให้เห็นภาพนะ ให้เห็นภาพกระดูก ที่เขาเอาไปลอยอังคารหรือเห็นภาพขี้เถ้าก็ว่าไปว่าเขาจะเผาขนาดไหนสมัยนี้เขามีการเผาขนาดไหนล่ะมันขึ้นอยู่กับเราสั่งเผาด้วยล่ะ เพราะว่าเขามีเตาพิเศษพิเศษแล้วว่าเขาปรับปรุงแล้วทุกวันนี้ยายก็รู้อย่างนั้นนะว่าเราจะเผาแบบไงอ่ะแบบให้กระดูกหมดเลยไหมเผาแบบกระดูกเหลือแค่ไหนยายได้ยินข่าวแบบนี้ยายไม่ได้อยู่ในโลกสมมติที่โลกของพิธีการยายไม่ได้อยู่มานานแล้ว ยายก็ไม่รู้ว่าการเผา ร่างกายพ่อแม่ปู่ย่าตายายเวลานี้เขาเผาแบบไหนแต่กำหนดธรรมชาติเราก็คือ ยังไงเสียไม่ต้องเผาถึงเอาไปวางไว้กลางแจ้งหรือไปไว้ในป่าเขาลำเนาไพรหรือไปไว้ที่ใดที่หนึ่งสิงสาราสัตว์มันก็ไปกินแต่เราก็ไม่อยากให้สมเพศเวทนาเราเลยต้องถวายเราจึงต้องเผาเพลิง เราจึงต้องเผาให้ร่างกายนี้สลายคืนสู่ธาตุเดิมด้วยธรรมชาติไม่ทำให้เราผิดเพราะเราต้องไม่ต้องการอุกอาจเราไม่ต้องการให้ร่างกายปู่ย่าตายายเราเนี่ยเป็นอาหารสิงสาราสัตว์มันสมเพศ ก็เผาได้ยายเกิดมายายก็เห็นเขาเผา ปู่ย่าตายายคนอีสานเขาก็ไม่ค่อยมีเขาก็ไม่กล้าไปเผาวัดมันเสียตังค์ <laughs> เขาก็เผากลางแจ้งยายก็เลยเคยเห็นภาพมันยังติดตายายยายเป็นเด็กยายก็ว่าโอ้เห็นเลยเผาบุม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 แล้วก็ร่างกายก็กระด้งกระเด้ง ตรงนั้นกระดกตรงนี้ปิ้งปังปิ้งปังทุกที่สุดมันก็เป็นแต่กระดูกจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็เอาดูกไปลอยอังคารเขาว่าอย่างนี้ค่ะ เอาดูกไปลอยอังคารก็ใส่หม้อไปเขาก็เรียกว่าลอยอังคารที่แท้ก็ไปลอยทะเลนั่นแหละลอยแม่น้ำนั่นแหละ ทางอีสานเขาไปลอยแม่น้ำโขง เหมือนหม้อกระดูกของแต่ละคนอยู่ใต้แม่น้ำโขงนั่นแหละแล้วทีนี้อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปไม่มีมันหม้อไปนั้นนานๆเข้ามันก็จะสลายกลายเป็นดินแม้แต่กระดูกที่อยู่ในนั้นก็กลายเป็นดิน มันไม่มีทางที่จะไม่กลายเป็นดิน เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ต้องดับไปต้องคืนสู่ธาตุเดิมนี่แหละ7 วันให้พวกหนูกำหนดเห็นแบบนี้ เขาแค่นี้เห็นให้เห็นแบบนี้กำหนดตั้งแต่เป็นคนกำหนดตั้งแต่มันตายกำหนดตั้งแต่ไปเผากำหนดก็เผาจนกำหนดที่เอาไปลอยอังคารกำหนดตามไปดูในใต้น้ำกำหนดให้เห็น หม้อที่ใส่น่ะสลายละลายกำหนดที่กระดูกนั่นก็ค่อยแปรสภาพเป็นทราย กำหนดเอานึกคิดเอาแล้วมันเป็นจริงๆอ่ะ มึงรู้เปล่าว่าทรายที่เอาขึ้นมาก่อบ้านสร้างเรือนเนี่ยกระดูกมนุษย์ทั้งนั้นแหละ จะบอกให้ ดินทั้งหลายทั้งปวงนี้เนื้อหนังมังสามนุษย์ทั้งนั้นแหละ มันเป็นขี้เถ้าแล้วก็คืนสู่ธาตุเดิมอ่ะ เอาไปไว้ไหนอ่ะถ้าเอาไปกองไว้อ่ะไม่มีที่ไว้อ่ะ นี่เนี่ย7 วันพากันทำอย่างนี้แหละไม่ต้องไปคิดอะไร ใครอย่าเข้ามายุ่ง อะไรก็อย่าเข้ามาส่งข่าว โกยเอาสมบัติพุทธเจ้านี่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือสมบัติพระพุทธเจ้านะ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือสมบัติพระพุทธเจ้า เพราะว่าอะไรเราดำเนินตามดำเนิน ความไม่รู้ให้มันรู้อะในสิ่งที่พระองค์มารู้อะ พระองค์มารู้อะ แล้วเราก็ตามกำหนดรู้ได้อะเพราะอะไรเพราะจิตเรากับจิตพระองค์ก็คือจิตธรรมชาติเหมือนกันแต่พระองค์เป็นจิตที่ซักฟอกจนสะอาดบริสุทธิ์จนเป็นศาสดาเอกของโลกแล้วก็พระบารมีจนเป็นผู้ตรัสรู้แจ้งโลกแล้วเป็นผู้ที่ไม่มีอาจารย์ตรัสรู้โลกแจ้งโลกด้วยพระองค์เอง แต่พวกเราทำตามก็โอ้อัศจรรย์แล้ว อัศจรรย์แล้ว อัศจรรย์มากเดี๋ยวไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบในโลกใบนี้ เนี่ยก็เนี่ยคนในประเทศไทยกี่ล้านคนล่ะแม่ยายก็ไม่แน่ใจนะ80 ล้านหรือเปล่ายายไม่แน่ใจหรือ70 ล้านแล้วทีนี้มีอยู่2 คนวันนี้ เข้ามาเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว2 คนที่เห็นกับตาวันนี้เห็นกับตาเห็นกับตาเนื้อตาในตาแล้วก็ความจริงเวลานี้ แต่ทั่วประเทศจะมีใครมาเป็นลูกพระเจ้า ภายในวันนี้เหมือนพวกหนู2 คนไหม จ้ะแล้วสรุปแล้วก็มีเป็นผู้เป็นลูกพระพุทธเจ้าก่อนพวกหนู2 ท่านก็คือคุณยายหนูแล้วก็คุณแม่ของน้องแอร์ สรุปแล้วเวลานี้ก็ประชุมกันอยู่4 ท่านก็คือลูกพระพุทธเจ้าทั้ง4 ท่าน เมื่อโทรมาหายายเมื่อส่งข่าวมาถึงยายก็ต้องเอาประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะว่า อยู่ในฐานะ เราอยู่ในฐานะเดียวกันคือ ลูกพระพุทธเจ้า มันคนที่ได้เป็นลูกพระเจ้าไม่ธรรมดา มันเป็นสิ่งที่ พระธรรมจัดให้ไม่ใช่อยากเป็นก็จะได้เป็นนะ ไม่ใช่บางทีเป็นว่าเป็นเข้ามาถือแต่ไม่ปฏิบัติก็ กิเลสเอาไปกินหมดทั้ง24 ชั่วโมง ที่ยายพูดมาทั้งหมดเนี่ย2 คนที่เป็นอุบาสิกาใหม่เนี่ย ได้ยินทุกคำไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
แล้วก็เอาไปถ้าจำไม่ได้ แล้วดำเนินไม่ถูกก็ถามแม่วาสนาแล้วกันเพราะเขาจะฟังยายได้ทุกขั้นตอน เขาจะฟังยายได้หมด เพราะว่าจิตเขาเปิด แล้วแล้วก็เขาก็วางแล้ววางสิ่งโลกวางสิ่งสมมติไปได้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วที่แน่ๆเวลานี้ก็เห็นชัดๆไหมล่ะพระธรรมจัดสรรไหมล่ะ แล้วคุณแม่อะไรที่มาวันนี้ที่อยู่ ในสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ก็เห็นบอกว่าท่านก็เป็นผู้ที่อยู่ในอุบาสก ศีลแปดเหมือนกันแต่เพียงแต่ท่านไม่นุ่งขาวห่มขาวแต่ก็ถูกต้องแล้วนะอุบาสิกาของพระศาสนา ท่านก็เข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ ในสถานที่นี้ ถ้าไม่พระธรรมจัดสรรท่านจะมาทำไม ท่านก็เป็นตะเวนมาทั่วโลกแล้วเนี่ยแทบทั่วประเทศไทยแล้วไปตามที่ยายพอดียายได้มีโอกาสได้ฟังนิดหน่อยแม่วาสนาถือโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ท่านเนี้ย คุยกันอยู่ดีถือโทรศัพท์ไปหาคุณแม่ท่านนี้พอดีเลยที่อยู่ในสวนเนี่ยที่ในสถานที่เนี้ย ก็เขาก็เลยเล่าเราก็คุยกันพอเป็นสังเขปนิดหน่อยยายก็สันนิษฐานตามภาษายายว่าพระธรรมจัดสรรแล้วแผ่นดินนี้ ก็พระพุทธเจ้ามองดูจริงๆพระพุทธเจ้าคอยดูจริงๆแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินพุทธจริงๆแล้วใครที่เป็นเจ้าของมหาบุญจริงๆพอดีแผ่นดินนี้มีสีเจ้าของว้ายมันเอาบุญไปเต็มๆเนี่ยเขาจัดผู้ที่มีทั้ง power ทั้งมีทั้งทุนทรัพย์ที่จะมาบริหารให้ที่นี่อยู่ได้ อันไหนที่ติดขัดก็จะสร้างด้วยทรัพย์ที่หายติดขัดได้ แล้วเขาแต่ว่าผู้ปฏิบัติแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ขอให้เรื่องน้ำกับไฟเท่านั้นแหละนอกนั้นไม่เป็นไร น้ำกับไฟก็ให้มันนั่นหน่อยเพราะเราเป็นสตรี ไม่ใช่ว่าไปหิ้วน้ำโด้งที่ไหนแล้วจะไปต่อไฟก็โยงย่างไปเลยเนี่ยมาแต่ว่าแม่ฟังดูแล้วท่านจะเป็นผู้ บริจาคท่านจะเป็นผู้ สร้าง ไฟเข้าสถานที่นี้แล้วน้ำก็คงจะสะดวกทีหลัง ก็เลยฝากถือโอกาสฝากบอก แม่ชีวาสนาเหมือนกันว่าอย่าไปขัดใจ คุณแม่ท่านนี้ปล่อยท่านไปท่านจะทำยังไงก็ทำไปแล้วก็ไม่ต้องเอาข้อธรรมอะไรที่ท่าน เพิ่งจะวางจากที่อื่นใหม่ๆเอาไปใส่ตอนนี้ไม่ได้ ให้ถึงเวลาเอาเองค่ะให้ได้เวลาเอาเองค่ะ ให้เขา พระธรรมจัดให้เขาเองถ้าจัดแค่ไหนก็แค่นั้นให้วาสนาทำใจอยากให้เหมือนเราเข้าใจ เป็นน้ำใจแต่ว่าต้องเข้าใจมันว่าจิตที่ อยู่ในระดับนี้ก็คือระดับนี้ถ้าเราไปอัดยัดหรือไปอะไรเหมือนนะเขาเรียกว่าไปยัดเยียดก็ได้เนาะ ไปเสนอมันก็เลยกลายเป็นว่าสินค้าเนี่ย ด้อยค่า ให้เขาสร้างบารมีมา แล้วก็มันก็จะไปชนกันเอง เวลานี้ก็เลยกลายเป็นพูดกับวาสนาเนาะหันจากหลานสองคนมาหาวาสนาแล้วนะเนี่ย มันต้องไปอะไรของกับคุณแม่ท่านนั้นปล่อยท่านไปเลย ทำตามท่านไปเลย แล้วท่านมีเมตตา จะให้ก็อย่างที่บอกนะคะก็บอกถ้า เขาปฏิเสธแล้วพระธรรมจัดสรรแล้วเราเขาเต็มใจให้ก็จะอ่านไม่ออกเหรอ ถ้าเขาเต็มใจให้แต่ของเดียวก็ใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันใช้ให้คุ้มค่าใช้ให้เป็นบุญเพราะว่าเงินนี้เขาให้มาในฐานะที่เราเป็นนักบุญเป็นผู้ลูกพุทธเจ้าถ้าเราเป็นคนทางโลกเขาจะให้เราไหมล่ะ เพราะนั้นถ้ารับมาเอาประโยชน์ให้มากที่สุด ใช้ประโยชน์คุ้มค่าที่สุดไม่เป็นไร มีวิธีเพราะว่าเห็นบอกว่าเขาให้ถ้าเราไม่รับเขาร้องไห้เลยนั้นน่ะก็แสดงว่าเขาอยากให้ขนาดนั้นแล้วอ่ะแล้วปฏิเสธเขาก็จะเสียใจแล้วเขาก็จะไม่กล้าอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้น ใช้ปัญญา ถ้าอย่างนั้นก็หนูรับหนูขอบคุณหนูก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด หนูก็พอดีไม่มีเสบียงพอดีหนูก็ซาบซึ้งขอให้เจริญในธรรมบังอาจอนุโมทนาให้พระเจ้าให้พรคุณแม่ให้คุณแม่เจริญในธรรมก็ว่าไป อย่างนั้นทีนี้ก็ ส่วนเราอ่ะ ก็เผอิญมันมีวิบาก มันไม่มีทุน เพราะมันมัวแต่ป่วย มันเลยไม่ได้หาทรัพย์ ก็แค่นั้นแหละแล้วมาคิดด้วยแล้วแม่วาสนาก็ไม่คิดว่าจะบวชเลยด้วยซ้ำถ้าวาสนาของเก่าไม่มีทางเราก็เห็นบวชบวชสึกอยู่นี่นะ เพราะว่าสึกไปก็ไม่เชื่อเท่าไหร่บวชไปทำไมจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยก็บวชสึกนั่นก็แสดงว่าเห็นนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ยังอะว่า เป็นสิ่งที่พระธรรมจัดสรร ของเก่ามาดันนะ ออกไปก็ไม่ได้ไม่สบายออกไปก็ไม่สบายพอกลับเข้ามาก็หาย ก็เท่ากับว่านี่แทงบัญชีแล้วพอเข้ามาจริงๆท่านก็ดูแลไงอ่ะ แล้วทำไมยายอยู่ที่นี่ยายไม่เคยเห็นกันเลยอ่ะทำไมต้องให้เรายายได้เจอกันอุปถัมภ์กันช่วยกันแบ่งปัน เสบียงให้ข้ามฝั่งไปให้ได้ ขาดเสบียงก็ข้ามไม่ได้นะ เข้าสู่มรรคผลอ่ะเพราะว่าร่างกายมันเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่จะเราภาวนาไหมเพราะมันต้องกินต้องอยู่ไหมมันต้องมีที่พักที่อาศัยมันต้องมีน้ำมีไฟไหมมันสกปรกไหมร่างกายนี่ไหมมันสกปรกโสโครกมันต้องล้างน้ำไหมแล้วมันก็หิวไหมเพราะมันธาตุดินยุบลงไปก็ต้องเติมธาตุดินลงไปไหมเอ้ยโอ้มันก็กินดินไหมเพราะมันเป็นดินมันก็กินดินไหมแต่มันหลอกตาว่านี่ข้าวหนมนมเนยนี่ของหวานของคาวนี่ผลหมากรากไม้แต่แท้ๆมันต้มทั้งนั้นแหละโลกสมมติเนี่ย แม้แต่อาหารแต่ละชิ้นดินทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นเราก็เลยไม่ยินดีกินแค่ประดับเวทนาหิว กินพอให้ ร่างกายไม่มารบกวนทำหน้าที่ นี่นักบวชแบบนั้น ท่านถึงบอกให้คำนวณพิจารณาปริมาณ นักบวชต้องพิจารณาคำนวณปริมาณ ขนาดนั้น แล้วทีนี้ก็ฝึกแบบนี้ฝึกสติ ฝึกสติมีสติอยู่ทุกเมื่อ ที่จะไม่ส่งจิตออกไปทางโลก เพราะอะไรเพราะเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ลูกธรรมดาไม่ใช่ลูกธรรมชาติไม่ใช่ลูกมาร จ้ะพี่จะได้ปล่อยตามใจมึงเดี๋ยวมึงก็อยากคิดนู่นเดี๋ยวมึงก็อยากคิดนี่คิดไปตามเรื่องของโลกโลกแต่เวลานี้กูไม่ให้มึงคิด กูจะคิดอย่างเดียวคิดว่าทำยังไงมันถึงจะจัดการกับใจที่โกรธโลภหลง ทิฏฐิมานะตัวตนตัณหาราคะ หลงรูปหลงเสียงกูจะจัดการกับมึงยังไงคิดแต่พวกนี้ ตกลงก็เป็นว่า แม่ก็ฝากแม่ชีวาสนาเหมือนกัน ว่าไม่ต้องไปรบกวนคุณแม่ท่านนั้นมาก ให้ได้เวลาถึงเวลาพระธรรมจะจัดสรรให้เขาเองแต่ถ้าไม่จัดสรรก็ไม่เป็นไรนี่เพราะอะไรก็เขาก็สร้างบารมีมา เข้ามาสร้างบารมีเข้ามา เป็นเขาจัด มาให้มาค้ำมาค้ำสถานที่นี้ เขาจัดมาจงรู้ไว้ซะด้วย ตามที่เล่าดินี่เขาจะทำนู่นทำนี่อันไหนที่ขาดแคลนเขาจะจัดการอ่ะ อย่างนี้ไม่เรียกว่าพระธรรมจัดมาจะเรียกว่าอะไรจัดมาล่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ขอนี่เราปฏิเสธไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ่ะ แล้วเขาก็ยังจะทำอ่ะแถมเราไม่รับเขาร้องไห้อ่ะ นี่เห็นส่งข่าวแบบนั้นนี่ล่ะ อ่ะถ้างั้นได้ของบริสุทธิ์แล้วนี่ แต่เราขออย่างเดียวเราระวังใจเราให้มากที่สุดไม่ใช่พอเขาให้ก็เหลิงเลยแค่นั้นแล้วกัน อย่างที่บอกเราย้ำอ่ะ ใช้คุ้มค่าทุกบาท ของก็ให้กินทุกหยด ไม่ให้ทิ้ง เพราะว่านี่คือนิสัยของพระศาสนา นี่คือนิสัยที่จะเป็นลูกพระพุทธเจ้า นี่คือนิสัยที่จะออกจากโลกลูกของธรรมชาติ นี่คือนิสัยที่จะต้องถอนจิตถอนใจออกจากธาตุเดิม ออกจากจิตเดิม ที่มันมาจากธรรมชาติ ทำลายตระกูลธรรมชาติ แล้วมาขึ้นตระกูลใหม่เป็นตระกูลธรรมะ ตระกูลพระธรรม ตระกูลโลกุตตรธรรม ตระกูลพระพุทธศาสนา ตระกูลพ้นโลกสมมติ ไม่ใช่ออกมาง่ายๆ นานแล้วนะเนี่ย เอวัง เอวังนะ ลูกหลาน